สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ร้านสวีทโฮมบางสะพานนะครับ ก็ เมื่อกี้ไปกินข้าวตรงทางรถไฟมานะฮะก็ นึกอยากกินขนมหวานนะครับก็เลยแวะร้านนี้นะครับ ร้านสวีทโฮมบางสะพานนี้เขาเป็นร้านเบเกอรี่ที่มีมานานแล้วนะครับ ดูร้านในครับ ก็ใหญ่โตนะฮะ อยู่ที่บางสะพานทางรถไฟพอดีเลยนะครับ ตรงข้ามกับร้านดาราคัลเลอร์แลบฝั่งโน้นนะครับร้านถ่ายรูปนะฮะ ก็SunitJoสั่ง นมเย็นมานะฮะ นมเย็นแล้วก็ ครับ นมเย็นแล้วก็สั่งไอ้นี่มานะเดี๋ยว เค้ก เขาเรียกเค้กอะไรเอ่ย นี่ครับโลโก้ร้านเขานะสวีทโฮม สีแดงนะครับร้านสวีทโฮมนะ ก็เป็นเค้กคล้ายๆกับมันๆนะฮะเดี๋ยวดูให้ดูนะฮะ นี่เลย ก็ มีช้อนอยู่อันนึงฮะ สีขาวนะฮะข้างในจะเป็น <coughs> คล้ายๆกับขนม อะไรเอ่ยเขาเรียก ผมลืมนะเขาเรียกอะไรเอ่ย นี่ครับ แล้วก็เคลือบด้วยไอ้ที่เวลาเขาทำขนมเค้กนะครับก็จะเคลือบแบบนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ทำแต่งหน้านะฮะ มันจะออก มันๆนะครับ เพราะผมลืมใส่อันนี้นะ เขาเรียกเค้กมะพร้าวอ่อนนะรู้สึกนะ อันนี้จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะฮะ สำหรับ เขาจะแช่ฟรีซไว้จนแข็งนะครับแต่ว่าถ้าจะทานที่ร้านเขาจะไปเวฟนะฮะ แล้วจะออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะ เอาใส่ไว้ด้านนี้ดีกว่านะ นี่ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ มะพร้าวอ่อนที่เขาขูดไปแล้วนะครับ เวลากินก็กินยังไงเอ่ย กินมะพร้าวไปก่อนแล้วกัน ตามด้วยขนมหวาน หวานมันนะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่กลัวอ้วนนะครับ ก็อร่อยครับ ทั้งหวานทั้งมันนะครับสีขาว เดี๋ยวมันเลอะปากเราก็เช็ดนะ ที่นี่เขาจะมีช่วงวันอาทิตย์ตอนเช้านะครับ Sunday morning market bread นะครับ at Sweet Home Bakery นะครับ every Sunday นะครับ ทุกวันอาทิตย์ตอนเช้าก็เขาจะมี การขายขนมปังหรือว่าตลาดนัดขนมปังนะครับ ตอน 7 โมงเช้าถึงเที่ยงนะฮะก็ ตั้งหน้าร้านตรงนี้ครับ มีป้ายบอกฮะ ก็จะเป็นขนมปังที่ เขา ขายราคาพิเศษนะครับ วันอาทิตย์ตอนเช้านะครับใครอยากได้ขนมปังราคาถูกก็มาซื้อได้นะครับ ที่ร้าน สวีทโฮมเบเกอรี่บางสะพานนะครับ นี่ครับ ก็อร่อยเลยนะครับเวลาสั่งเค้กทานที่ร้านเขาจะให้น้ำเย็นมาแก้วหนึ่งนะฮะแบบนี้นะครับ เนี่ยให้น้ำเย็นมา และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้คือถ้าเกิดเพื่อนๆมาร้านนี้นะครับ ก็ เวลามา Check-In ใน Facebook นะครับ เขาจะแถมขนมฟรี1ชิ้นนะฮะเป็นขนม เค้ก1ชิ้นนะครับเดี๋ยวSunitJoจะลอง Check-In แล้วก็กดไลค์ดูนะครับ ก็จะได้กินขนมเค้กฟรีๆนะฮะ ตามป้ายนะครับตรงนี้เขาเขียนไว้นะ เดี๋ยวจะลองเปิด Facebook นะฮะ เปิด Facebook นะครับแล้วก็ เข้าไป Check-In นะฮะ แล้วก็เอาไปโชว์ที่เคาน์เตอร์นะครับบอกว่าเรา Check-In นะครับ อ๋อนี่ครับ นี่เขาว่า Check-In อยู่มุมนี้นะ Check-In Check-In นี่ครับสวีทโฮมเบเกอรี่นะอันแรกสุดเลยนะครับ บางสะพานใหญ่นะฮะ ก็กดเข้าไปครับ Check-In อ๋อ น้องๆไอ้ Check-In นี้อันนี้ยังได้อยู่ไหมตอนนี้ มันพี่เข้าไปแล้วมันเข้าไปตรงไหนอ่ะอันนี้เช็คอันนี้ใช่ป่ะ เข้าไปหน้าไหนอ่ะ
เนี่ยครับ
ไม่ใช่พอเราเข้าไป Check-In ตรงนี้ใช่ไหม เวลาเข้ามันไม่ใช่เดี๋ยวพอเข้าไปมันจะเป็นหน้าอื่น เข้าไปตรงไหนเอ่ย Facebook ลองจิ้มดูดิ จะมีป้ายนะครับแบบนี้ครับ กดไลค์ Check-In นะครับสวีทโฮมเบเกอรี่บางสะพานนะครับ จะได้รับเค้กหนึ่งก้อนแบบนี้ครับ ก็ง่ายๆครับแบบ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะฮะ นี้ใช่ไหมพอรับ
ก็เขียนชื่อ เลยนะ
โอ้เขียนชื่อเลยเหรอภาษาอังกฤษเหรอ
ครับ
อ๋อภาษาอังกฤษ S W E E T E E T เว้นวรรค H O M E R สวีทโฮมเบเกอรี่อันแรกนี่ครับ อ๋อแบบนี้เหรอ นี่ครับสวีทโฮมเบเกอรี่ เขียนว่าอร่อยครับ มันจะให้หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เที่ยวสัจจะไปทั่วโลกนะครับ ก็เขียนว่าอร่อยครับนะฮะ วันนี้เราไปโชว์ครับแล้วเราไปโชว์ที่หน้าร้านนะครับ ใช่หรือเปล่า อันนี้เปล่า นี่
สวีทโฮมเบเกอรี่
นี่พี่เขียนแล้วเนี่ย อันนี้ของพี่ อร่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาแล้วได้ป่ะเค้ก
ได้
เอาได้นะครับแบบไหนเอ่ย
ใส่กลับบ้านหรือว่า
<coughs> อ๋อ
มันจะได้สีฟ้าสีเดียว
ได้สีฟ้าเหรอ ทำไมสีอื่นไม่ได้ครับ
ลองดูตอนแรก
อยากกินนะ
ได้เอาพี่เอาสีอะไรอะ
<coughs> สีแดงแดงอะครับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
อ๋อ ก็ประมาณราคา 25 บาทนะครับที่ขายหน้าร้านนะครับก็จะให้เป็นของรางวัลที่เรามา Check-In ที่ร้านเขานะฮะ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ครับมีหลายอย่างเลยนะครับ เทียบเลยนะครับที่แช่ตู้เย็นไว้อย่างนี้นะครับ ได้กลับบ้านเดี๋ยวSunitJoกลับบ้านแล้วกันเพราะว่ากินไม่หมดครับก็เป็นไปตามนั้นนะครับร้านสวีทโฮมเบเกอรี่นะครับ ที่อำเภอบางสะพานนะฮะเพื่อนๆก็เข้ามา Check-In ในเขานิดนึงนะครับแล้วก็กดไลค์นะฮะ เขาก็จะให้เค้ก ของเรากลับบ้านไปนะครับ ก็เป็นการร่วมสนุกของทางร้านนะครับเพื่อจะได้หาคนรู้จักเขาเยอะๆนะครับ ก็เป็น ลูกเล่นของเขานะครับคือ อ๋อนี่ครับได้มาแบบนี้เลยขอบคุณมากครับ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเอาไป ทานที่บ้านนะครับ อันนี้เดี๋ยวคงทานไม่หมดครับเมื่อกี้กินข้าวมาแล้วนะฮะ อร่อยดี ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ร้านสวีทโฮมเบเกอรี่บางสะพานครับ